พันคูณพันล่างพันคูณพัน
ครับผมถูกเงินไทยเนี่ยแม่
เงินไทย
โอ้ถูกเลขแม่หรือถูกเลขอาจารย์ครับ
แล้วก็ ถูกทั้งคู่นั่นแหละก็ดูคลิปแม่ได้บอกไปว่า36ชอบ36กับ32เขาก็
โอ
เอาเลย้
ถูกกันทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินมาตามแนวทางของคุณแม่พันธุ์ฝันแม่นนะครับงวดก่อน32 36ถูกบนล่างนะครับถูกกันเยอะถูกหลักแสนนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปฟังแนวทางของแม่พันธุ์พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกนิวลูกน้อง
สวัสดี ครับผมวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับผมพร้อมกับแนวทางต่องวดดีใจด้วยแสดงความดีใจหลักๆเนาะแม่เนาะถูกเยอะไหมแม่เขาถูกกันเยอะไหมครับ
จ้ะ เห็นลูกศิษย์โทรมาอยู่เมืองนอก ถูก2,000
ถูก 2,000
จ้ะบนล่าง
โอ้
บนพันคูณพันล่างพันคูณพัน
ครับผมถูกเงินไทยเนี่ยแม่
เงินไทย
โอ้ถูกเลขแม่หรือถูกเลขอาจารย์ครับ
แล้วก็ ถูกทั้งคู่นั่นแหละก็ดูคลิปแม่ได้บอกไปว่า36ชอบ36กับ32เขาก็
โอ
เอาเลย้
ถูกกันทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เขาเคยเห็น แต่ว่า เอา3ตัวน่ะเอาเยอะ
โอ
เหมือนกันแต่ว่าไม่ออก
้ เนาะ แม่ให้มา36เลข3ตัว327เน้นไปที่32ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะเปิดแม่นขนาดเนาะแม่เนาะ
32กับ36 จ้ะ
อันนี้36นี่แม่บอกว่าใครมากระซิบบอกนะแม่
เสียงผู้หญิง
อืม
น่าจะเป็นครูบาอาจารย์
เออยังไงแม่อันเก่าความเก่าครับแม่
ความเก่าฝันนะ
ครับ
นอนสว่างแล้วก็เหมือนไม่ได้นอนนั่นแหละ
ครับแม่ อืม
มานั่งคุยกันในเตียงเหมือนงานวันงานแล้วก็คุยกัน้จ้อแจ๊เขาก็ไล่เลขให้ฟัง
โอ ครับ
เขาบอกเอ๊ะ มันจะออก36กับ168หรือว่า32ก็คุยกันอีกคนหนึ่งก็ว่าใช่นี้ใช่นี้ ใช่เขานั่งคุยกันเหมือนที่เขาถกกันว่าซื้อเลขตัวไหนดีอย่างนั้นแหละแม่ก็เลยว่า
ครับ
นี่ก็นั่งฟังอยู่นะนั่งฟังเก้าอี้ตรงนี้แหละ
ครับ
เขาก็คุยไปคุยไปเขาว่าเอออย่างนั้นแหละ เขาก็ไป ทีนี้พอตื่นเช้ามา พอยายแกลงทำไมไปบอก159 951
อืม
หรือว่าจะงวดหลัง
อ๋อหรือว่ามันจะมาออกงวดนี้
นะ
ที่บอก951แต่ก่อนที่จะมาล่างจะมาทรงที่อาจารย์เนี่ยมาบอกคุณแม่36กับ32ก่อนที่จะมาเข้าทรงอาจารย์น้อยใช่ไหมแม่
ใช่ ก่อนที่จะเข้าคืนนั้นแหละคืนที่จะรำตอนเช้าที่เขาจะไหว้ครูตอนเช้านะ
เออ ครับ ไม่แน่คนที่มาทรงอาจจะไม่ใช่ยายหรือเป็นคนอื่นหรือเปล่าแม่
อาจจะเป็นคนอื่น
เออ
อาจจะเป็นองค์อื่น
ครับแต่ว่าอันที่มาบอกแม่นะยายแน่ๆเพราะเป็นเสียงผู้หญิง
ใช่ก็นั่งคุยกันในเตียงอย่างนี้แหละ
โอ้แล้วแม่ตกใจไหมในความฝัน
ไม่ตกใจนะแต่ก็ไม่ได้เห็นอีกคนหนึ่งก็เหมือนแม่การเนี่ยครูการเนี่ย
ครับ ครับ
แต่อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าใคร
อ๋อแล้วคนที่มางานบวงสรวงวันนั้นน่ะถูกเยอะไหมแม่ ที่เขามางานบวงสรวงอาจารย์น้อยวันนั้นนะครับ
ไม่มีเวลาได้โทรถามลูกน้อยโทรถามเขาหรือยังไม่รู้
อื
เมื่อวานไปทำพิธีบายสีให้โคกตูม
ม ครับ
มาก็เพลีย ไม่สบายด้วยสิท่าทางจะไข้ด้วยทั้งคู่
ครับ
ทำทั้ง2 วัน 2 คืนเกือบไม่เสร็จ
อ๋อ ครับผมไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะแม่เนาะดูตาลอยๆ
เพิ่งจะ ตา
แม่ก็ทงพูดเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงแล้วเนาะแม่
นอนไป 3 ชั่วโมง เหนื่อยมาก
เออกินข้าวเช้าหรือยังแม่
กินเมื่อกี้นี้
อ๋อกินเมื่อกี้ เนาะเผื่อท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับแม่เนาะเดี๋ยวอยากจะร่วมบุญเนาะแอดมินลงเบอร์อาจารย์น้อยไว้ให้ท้ายคลิปเนาะเผื่อถูกมีโชคมีลาภคุณแม่เนาะเอาไว้ เผื่อมีบุญวาสนาร่วมกันเนาะแม่เนาะจะได้ไปทำบุญอีกทีเนาะแม่ทำใบส่งใบสีไปไหว้ปู่ท่านเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ใช่
อืม ก็คืองวดก่อนนี่แม่นมากถูกทั้งบนทั้งล่างของอาจารย์น้อย32 36ของแม่32 36มาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
มาบนล่าง
อืม
เสียดายขันน้ำมนต์ที่เขาไปลดทำสะเดาะเคราะห์ให้เขา563
563
แต่ได้ไม่รู้เขาได้หรือเปล่านะ
โอ้
มันนานต่องวดเลยนะ
อยู่ไหนแม่
อยู่บ้านไหนไม่รู้รอถามลูกก่อนนะ
โอ้ไปทำขันน้ำมนต์ให้
มันขึ้นในขันน้ำมนต์
อาจารย์น้อยเป็นคนทำ อืมครับ
เอ๊ะเลข 2มันก็เหมือนเลข5เหมือนที่เราเคยพิจารณากันไว้
อ๋อมันกลับหัว2กับ5เนาะแม่เนาะ
ใช่
โอ้
มันก็ออก563ตรงๆไม่รู้เขาถูกเยอะหรือถูกน้อยแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่มารับตอนเช้าไปที่จะไปทำพิธีให้แม่เขา
ครับ
นั้นก็ได้500คูณ500เหมือนกัน
ได้เยอะอีกเหมือนกัน
ได้เยอะได้เยอะรู้สึกว่าได้เยอะกันหลายคนนะ
อ๋อครับครับผม
ก็จะ 4-5 แสนนู่นแหละ
ครับผมโอ
อีกค้นหนึ่งที่อยู่เมืองนอกน่ะได้เยอะมาก
เออเนาะก็เป็นบุญของเขาแล้วเนาะแม่เนาะ
เป็นบุญของเขา
เออนี่มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยฝากเงินมาให้อาจารย์น้อย บอกว่าให้อาจารย์น้อย1,000โอนเงินมาให้แล้วเดี๋ยวเอ็กมินโอนเงินให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เออแล้วก็เผื่อมีท่านผู้ชมมีโชคมีลาภก็ค่อยว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้า
จะมีบุญร่วมกันแล้วงวดนี้เป็นไงแม่ฝันต่องวดหรือยังครับ
แม่ยังไม่ฝันนะแต่ว่า
ยังไม่ฝัน
แม่ฝันเห็นแต่ผู้หญิง4 คน
ฝันเห็นผู้หญิง4 คน
เมื่อคืนนี้ใกล้สว่าง
โอ้
รู้สึกว่าจะมี4 ให้มันแน่นอนก่อนนะงวดนี้
จะมี เอา4ไปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตัวเดียว
หรือจะเป็น44เพราะว่าผู้หญิงสี่คน
เออผู้หญิง4 คน
ผู้หญิง4 คน
อืมค่ะ
44หรือเปล่าแม่
รอ ให้แน่นอนเอาสี่ไปก่อนใครจะได้เล่นเล่นวิ่งก็เอาสี่ไปก่อนแล้วกัน
สี่ไปก่อนตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมแม่เอา44เนาะแม่เนาะ เพราะแม่เห็นฝันเห็นผู้หญิงสี่คน
หญิงสี่คนมานั่งคุยกันในเตียงเหมือนเดิม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่นั่งเฉยๆนะคะนั่งเคี้ยวหมากกันเล่นเฉยๆยังไม่ได้คุยอะไรให้ฟัง
อ๋อ ครับผม
แม่ก็เลยว่าเอ้ยแกจะมา
ใช่ใช่
ก็ขอ
หน้าตาเป็นยังไงแม่
หน้าตาก็เหมือนอาจารย์นั่นแหละ
อ๋อครับ
เหมือนอาจารย์เหมือนแม่การเนี่ยแต่อีกสามคนไม่รู้ว่าใคร
อ๋อ อ๋อหน้าเหมือนแม่เนาะ
ไม่รู้ หน้าเหมือนแม่ครู
เออครับผม
แต่ว่า ดูในนั้นน่ะยังสาวอยู่เลยนะ
ยังสาวอยู่เลยเนาะแม่เนาะในความฝัน
ในฝันจ้ะ
โอ
แม่ก็เลยว่าเออให้มันแน่นอนก็บอกลูกให้ตรงสามตัวทีเถอะได้แต่สองตัว
้ อืม
อยากให้ได้โชคได้ลาภกันนั่นแหละ
อ๋อครับเดี๋ยวไม่ได้พูดอะไรใช่ไหมแม่ในความฝัน
ยังไม่ได้พูดมานั่งเคี้ยวหมากเล่นกันเฉย
อืมครับ งั้นเอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อน44เนาะแม่เนาะ
ๆจ้ะ
ถ้าเกิดว่ายายท่านมาย้ำหรือว่ามาบอกยังไงมาฝันยังไงเดี๋ยวค่อยมาหาคุณแม่อีกทีเนาะ นะครับช่วงนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนต่องวดไปก่อน44นะครับหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ
มันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ถ้าไม่44ก็47
อืมแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันฝันคักๆก่อนเนาะแม่เนาะ
แต่ฝันแน่นอนก่อนนะ
โอ้ ครับก็คือว่าคุณแม่นี่เป็นคนที่ฝันแม่นสังเกตถ้าฝันเกี่ยวกับปู่ย่าหรือว่าปู่ท่านมาบอกเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกแม่เป็นส่วนใหญ่
จ้ะ
ของอาจารย์น้อยนี่จะเป็นทำขันน้ำมนต์ขอตาอย่างนี้เนาะ
ขันน้ำมนต์ จ้ะ
อืมของอาจารย์น้อยจะแม่นทางขันน้ำมนต์ของคุณแม่นี่จะแม่นทางความฝันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมงวดก่อนนี้แม่ฝันรอบเดียวใช่ไหมครับว่ายายมากระซิบใส่หู
ฝันวันที่เขาจะรำจะฟ้อนกันนั่นแหละวันไหว้ครูคืนวันไหว้ครูก่อนสว่าง
อื มคืนก็คือ ครับจัดงานเสร็จปั๊บฝันเลย
ตีห้า ไม่ ฝันก่อนวันที่จะไหว้ครูตอนเช้าเลยนะตอนตี
อ๋อ
4หรือตี 5ประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็แม่จะตื่นตี 5ตื่นขึ้นมาก็ไปดูหลานเขาทำ ไหว้หวานเอาเงินให้เขาแล้วให้เขาทำกับข้าวเลี้ยงแขกให้
ครับ
ทางนี้ก็ พิธีมันก็เยอะหลายขั้นตอน
ครับ
ไม่มีใครจะเข้าใจทำอะไรแม่ก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวแม่เอง
อืมครับผม อืม ก็เนาะก็หลายอย่างเนาะแม่ก็ไม่ค่อยได้นอนพักเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม ส่วนตัวนี่ที่คุณแม่ฝันเนี่ย คิดว่าย่าจะมาสื่ออะไรมาสี่คนแล้วก็มานั่ง ส่วนตัวนี่คุณแม่คิดว่ายังไงครับ
แม่ว่ามาสื่องวดนี้มีสี่นั่นแหละแต่ท่านยังไม่บอกแน่นอน
อ๋อ
ท่านมานั่งเคี้ยวหมากแล้วท่านก็คุยกันก็นึงก็นิ้งก็ไม่ได้ยินไม่ชัดหรอก
อืมแต่ว่า
ถ้าเขาจะให้ จะต้องได้ยินชัด
รอให้มากระซิบใส่หัวก่อนเนาะแม่เนาะ
เรา มาคุยกันให้แน่นอนก่อน
ครับ รอให้กระซิบใส่หูคักๆก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้เป็นชุดต่องวดชุดน้ำจิ้มของคุณแม่หลักๆมาแสดงความดีใจกับคุณแม่กับอาจารย์น้อย
จ้า
ออกพอเลขออกปั๊บอาจารย์น้อยก็ดีใจแอดมินก็ดีใจเหมือนกันเนาะ
ดีใจ
ของอาจารย์น้อยนี่ไม่ต้องตัดของแม่ก็36ตัดแค่32เนาะแม่เนาะ
พูดเลยว่าเออ จ้า
อืมนะครับผม ก็วันนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อน44นะครับแล้วก็เผื่อท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับแม่เพราะว่าลงคลิปไปนี่คนดูเยอะอยู่ด้วยแม่เนาะ
ก็ให้ FC อยากได้ให้
วันนั้นน่ะ
FC ท่านได้โชคดีทุกคนทุกท่านนั่นแหละ
นะ
ให้โชคให้มันทุกคน
ครับครับ
เฮงๆปังๆกัน
ครับหลักๆก็อยากให้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
จ้ะอยากให้มีโชคมีลาภพอมีเงินปลดหนี้ปลดสินกัน
ครับ เป็นทุกปีไหมแม่พอเวลาจัดงานบวงสรวงไหว้ครูปั๊บเลขจะแม่นอย่างนี้ทุกปีไหมครับ
แม่น นี่ปีนี้น่ะมาสองตัวก็จะสองตัวตลอดน่ะ
อ๋อมันมีเปอร์เซ็นต์ได้3ตัวไหมแม่
เคยได้อยู่นะไหว้สองครั้งก็ได้สามตัวทั้งสองครั้งแต่ครั้งนี้
อืม อืม
ไม่เข้าไปเข้าขันน้ำมนต์ที่ไปสะเดาะเคราะห์
อ๋อ
ต่องวดนู้นมานานแล้วเนาะก็เลย
อืม มัน
เจ้าของบ้านคงจะได้อยู่ดอก
ครับผม เนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของคุณแม่เดี๋ยวจะมาตามรอให้แม่ฝันดีก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ประมาณสัก แล้วก็ไม่รู้ว่าย่าจะมาบอกตอนไหน
ก็ใกล้ๆเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าแม่จุดธูป ขอท่านท่านอาจจะมาไว ขอท่านให้มาเข้า
อืมถ้า
ไม่ต้องต่อไม่ต้องถึงท้ายๆอ่ะ
ครับ
เพราะว่า FC จะได้หาซื้อลอตเตอรี่ได้ทันนะ
ครับผมจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ทันเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอให้เองคุณแม่เนี่ยเตรียมตัวก่อนเพราะคุณแม่ก็ยังไม่ได้พักผ่อนเลยเดี๋ยวไปให้จุดธูปจุดเทียนบอกปู่บอกย่าก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
เผื่อฝันดียังไงเดี๋ยวแอดมินจะมาหานะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่พันธุ์นะครับงวดก่อน3632มาบนล่างเลยนะครับถูกกันเยอะนะครับผมอันนี้แนวทางชุดของคุณแม่เนาะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดรอแนวทางของคุณแม่ด้วยเดี๋ยวแอดมินจะตามให้นะครับชุด3ตัวนะครับยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ